สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องแมวลายหมายเลขเจ็ดค่ะ อี พี นี้เราจะเดินทางกลับไปยังอดีตอันหนาวเหน็บ ซึ่งมีบันทึกถึงเหตุการณ์นั้นเก็บไว้เป็นหลักฐานของทางการ อดีตที่ความกลัวและความงมงายเข้าครอบงำ และอดีตที่เส้นแบ่งระหว่างสิ่งมีชีวิตกับอสูรกายนั้นบางจนน่าใจหาย เรื่องราวของ อี พี นี้เริ่มต้นที่หมู่บ้านเล็กๆอันห่างไกลในจักรวรรดิออสเตรียในศตวรรษที่ สิบแปด ที่ซึ่งชายผู้หนึ่งชื่อเปตาบลาโกเยวิชตายจากไป และตามคำให้การของชาวบ้านที่นั่นซึ่งสาบานว่าพวกเขาพูดความจริง เปตาบลาโกเยวิชได้ฟื้นคืนกลับมา นี่คือคดีของเปตาบลาโกเยวิชซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นคดีแวมไพร์คดีแรกที่ถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจนในประวัติศาสตร์ยุโรป เหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตระหนกจนกระทั่งมีการสอบสวนและเผยแพร่รายงานอย่างเป็นทางการ และมันจุดชนวนให้เกิดความตื่นตระหนกเรื่องแวมไพร์ไปทั่วยุโรป ในปีนั้นปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ที่หมู่บ้านคิซิโววา ซึ่งขณะนั้นตกเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิออสเตรีย เงียบสงบและไม่เป็นที่รู้จัก ในปีนั้นในแง่การเมืองการปกครอง เวลานั้นมันคือยุคของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและวัฒนธรรมครั้งใหญ่ เดิมหมู่บ้านแห่งนี้ปกครองโดยจักรวรรดิออตโตมันแต่เวลานั้นมันตกอยู่ในมือของจักรวรรดิออสเตรียของราชวงศ์ฮับส์บวร์กชั่วคราว แต่สำหรับชาวบ้านที่หมู่บ้านคิซิโววาชีวิตพวกเขาไม่ได้ถูกกำหนดโดยผู้ปกครองจักรวรรดิ แต่ถูกกำหนดด้วยปริมาณของผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้ในแต่ละปี ถูกกำหนดด้วยโบสถ์และความเชื่อพื้นบ้านโบราณ ชาวเซิร์ฟเช่นเดียวกับชาวสลาฟส่วนใหญ่มีความเชื่อในวามปี หรือที่รู้จักกันในภาษาอังกฤษว่าแวมไพร์มาอย่างยาวนาน มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วแต่ไม่ได้พักอย่างสงบ แต่กลับออกล่าสิ่งมีชีวิตอื่นเพื่อดูดเอาชีวิตหรือเลือดไป ความเชื่อนี้ฝังรากลึก เป็นเกราะป้องกันทางไสยศาสตร์ต่อความสยองขวัญที่หาคำอธิบายไม่ได้ในยุคนั้นอย่างเช่นโรคภัยไข้เจ็บแปลกๆ และความตายฉับพลัน ลองจินตนาการถึงหมู่บ้านแห่งนี้ บ้านหลังเล็กๆ มีถนนที่กลายเป็นโคลนเมื่อฝนตก ผู้คนเรียบง่าย เคร่งศาสนา และตระหนักดีถึงความเปราะบางของชีวิต ในโลกเช่นนี้ ชาวนาคนหนึ่งชื่อเปตาบลาโกเยวิช อายุราวๆ หกสิบ ปี เขาใช้ชีวิตและเสียชีวิตที่หมู่บ้านแห่งนี้การตายของเขาในปี หนึ่งพันเจ็ด ร้อยยี่สิบห้า เป็นไปตามธรรมชาติ โดยมีอาการป่วยระยะสั้น ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมากในสมัยนั้น เปตาบลาโกเยวิชถูกฝังตามประเพณีของศาสนาคริสต์ หมู่บ้านไว้อาลัยต่อเขา แล้วชีวิตอื่นๆ ก็ดำเนินต่อไปตามปกติ เพียงแต่ว่ามันเป็นปกติอยู่แค่เพียงสิบสัปดาห์ สิบสัปดาห์หลังเปตาบลาโกเยวิชถูกฝัง แค่สัปดาห์เดียวก็มีการเสียชีวิตที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันหลายราย จู่ๆคนเก้าคนในหมู่บ้านคิซิโววาก็ล้มป่วยและเสียชีวิตหลังจากทนทุกข์ทรมานเพียงหนึ่งหรือสองวัน พวกเขาไม่ใช่คนแก่ ไม่ได้เป็นคนขี้โรค การตายของพวกเขากระทันหัน ตายติดๆกันแบบหาคำอธิบายไม่ได้ ก่อนเสียชีวิตทั้งเก้าคนต่างพูดถึงการมาเยือนของชายคนหนึ่งเหมือนเหมือนกัน ก่อนเสียชีวิตพวกเขาอ้างว่าเปตาบลาโกเยวิช ชายที่ตายและถูกฝังไปแล้วสิบสัปดาห์ มาหาพวกเขาในเวลากลางคืน มาหาจริงๆ บนเตียงของพวกเขาไม่ใช่มาหาในความฝัน บางครั้งเปตาบลาโกเยวิชก็บีบคอพวกเขา บางครั้งก็เพียงแต่นอนทับพวกเขาด้วยน้ำหนักที่หนักอึ้งและน่าสะพรึงกลัว บางคนอ้างว่าเปตาบลาโกเยวิชเรียกร้องขออาหารจากพวกเขา แต่ที่เหมือนเหมือนกันคือทุกคนต่างบ่นว่าตนเองรู้สึกอ่อนเพลียและมีสภาพเหมือนคนที่เสียเลือดเป็นจำนวนมาก ภรรยาของเปตาบลาโกเยวิชเป็นคนแรกที่พูดเรื่องนี้ เธออ้างว่าเปตาบลาโกเยวิชมาปรากฏตัวต่อหน้าเธอไม่นานหลังจากการฝังศพ และเขาทวงขอรองเท้าชาวนาของเขา เธอตกใจกลัวกับการเผชิญหน้าครั้งนั้นมากจนหนีออกจากหมู่บ้านทันที ในสายตาของชาวบ้าน การจากไปของภรรยาเปตายืนยันความสงสัยของพวกเขา ชายที่ตายแล้วกลับมาเรียกร้องขอรองเท้าจากภรรยา การเสียชีวิตอย่างกระทันหันหลายครั้งในชุมชนที่อธิบายไม่ได้ ชิ้นส่วนของปริศนาต่างๆเหล่านี้ประกอบเข้าด้วยกันอย่างลงตัวและน่าสะพรึงกลัว โดยมีนิทานพื้นบ้านเก่าแก่หลายศตวรรษคอยนำทางในการประกอบชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ ชาวบ้านมั่นใจว่าเปตาบลาโกเยวิชไม่ใช่แค่ตายจากไป แต่เขากลายเป็นวามปี และมันทำให้หมู่บ้านคิซิโววาเกิดความตื่นตระหนกถึงขีดสุด การเสียชีวิตที่เกิดขึ้นพร้อมกันหลายรายเช่นนี้เป็นหลักฐานว่าความตายเกิดจากสิ่งเหนือธรรมชาติ ไม่มีใครคาดคิดว่ามันเกิดจากโรคติดเชื้อ ซึ่งในสมัยนั้นวิทยาศาสตร์การแพทย์ยังไม่มีความรู้ที่ชัดเจนเกี่ยวกับมัน แต่ถึงวิทยาศาสตร์การแพทย์จะไม่รู้ แต่ชาวบ้านรู้ว่าพวกเขาต้องทำอย่างไรตามประเพณีของพวกเขา พวกเขาต้องขุดศพของเปตาบลาโกเยวิชขึ้นมาและทำพิธีกรรมที่จำเป็นเพื่อหยุดยั้งเจ้าแวมไพร์ แต่หมู่บ้านคิซิโววาอยู่ภายใต้เขตอำนาจของจักรวรรดิออสเตรีย คุณไม่สามารถขุดศพขึ้นมาและทำลายศพได้หากไม่ได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการจากจักรวรรดิไม่อย่างนั้นจะต้องโทษร้ายแรง ชาวบ้านจึงต้องการเจ้าหน้าที่ที่จะอนุมัติขั้นตอนนี้แก่พวกเขาโดยเร็วที่สุด ผู้นำหมู่บ้านยื่นคำร้องต่อตัวแทนผู้มีอำนาจของออสเตรียที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดูแลท้องถิ่นชื่อฟรอมบอล ฟรอมบอลมีความเห็นว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเพียงความเชื่อของชาวบ้าน เขาแจ้งแก่ชาวบ้านว่าชาวบ้านอาจทำพิธีกรรมเหล่านี้ได้ แต่อย่างไรก็ตามชาวบ้านต้องรอคำอนุมัติจากทางการจักรวรรดิออสเตรียในกรุงเบลเกรดก่อน แต่ความหวาดกลัวนั้นแพร่กระจายไปแล้วทั่วหมู่บ้าน สำหรับชาวบ้านแล้วกว่าจะยื่นเรื่องไปถึงกรุงเบลเกรด ชุมชนทั้งหมดก็คงจะถูกแวมไพร์ฆ่าตายไปซะก่อน อย่างที่เคยเกิดขึ้นแล้ว ตามเรื่องเล่าต่อๆกันมา ตั้งแต่สมัยหมู่บ้านยังคงปกครองโดยจักรวรรดิออตโตมัน พวกเขาขอให้ฟรอมบอลอนุญาตพิธีนี้ทันที มิฉะนั้นพวกเขาจำเป็นต้องละทิ้งหมู่บ้านเพื่อเอาชีวิตรอด ฟรอมเบลตระหนักดีว่าหมู่บ้านที่ว่างเปล่าและถูกทิ้งร้างจะเป็นปัญหาสำหรับจักรวรรดิออสเตรียและส่งผลกระทบถึงหน้าที่การงานของตัวเขาเอง หากหมู่บ้านที่เขาปกครองถูกทิ้งร้าง ก็เท่ากับปีนั้นทางการจะสูญเสียรายได้จากภาษีที่คนในหมู่บ้านใต้การปกครองของจักรวรรดิต้องจ่ายให้รัฐ ฟรอมเบลต้องใช้วิธีลัดและต้องมีคนยืนยันว่าเขาจำเป็นต้องเร่งรัดขั้นตอนให้ชาวบ้านจริงๆ ฟรอมเบลไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่นักบวชหรือนักเทววิทยา เขาเป็นข้าราชสำนัก ดังนั้นเขาจึงดำเนินการโดยพานักบวชแห่งเมืองเวลิโกกราดิสเตไปยังหลุมศพของเปตาบลาโกเยวิชด้วยเพื่อเป็นพยานในพิธีกรรมครั้งนี้อย่างเป็นทางการ พร้อมกับทหารในกองทัพของจักรวรรดิอีกสองคน ฟรอมเบลคาดว่าความตื่นตระหนกและความหวาดกลัวจะจบลงเมื่อชาวบ้านได้เห็นเองกับตาว่าร่างของเปตาบลาโกเยวิชนั้นเน่าเปื่อยไร้วิญญาณอยู่ในหลุม กรกฎาคมปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เมื่อเจ้าหน้าที่ทางการมาถึงหมู่บ้านครบแล้ว การขุดศพก็เริ่มต้นขึ้น ชาวบ้านหลายคนมารวมตัวกันรอบหลุมศพ ตะเกียงส่องแสงริบหรี่จนเกิดเงาสะท้อนไปรอบๆ การขุดดินดำเนินไป และในที่สุดโลงศพของเปตาบลาโกเยวิชก็ถูกนำขึ้นสู่พื้นผิวและเปิดฝาโลงออก แต่สิ่งที่พยานเห็นไม่ใช่ซากศพที่เน่าเปื่อยอย่างที่ฟรอมเบลคาดคิดไว้ รายงานอย่างเป็นทางการของฟรอมเบลบรรยายศพด้วยรายละเอียดที่น่าขนลุก ศพนั้นอยู่ในสภาพสมบูรณ์และไม่เน่าโดยสิ้นเชิง รายงานบันทึกไว้ว่าศพไม่ได้แค่ดูเหมือนถูกดองไว้ แต่เนื้อหนังยังดูมีสีสันและดูสด ผม เคราและเล็บยังคงงอกยาวขึ้น ซึ่งมันบ่งบอกว่าร่างนี้อยู่ในสภาพของการเจริญเติบโตต่อเนื่องผิดธรรมชาติ และรายละเอียดที่น่าสยดสยองที่สุดสำหรับชาวบ้าน และยังเป็นรายละเอียดที่ยืนยันชะตากรรมของหมู่บ้านอย่างแท้จริง คือริมฝีปากของศพเปตาบลาโกเยวิช รายงานของทางการระบุว่าบนเสื้อของศพมีเลือดติดอยู่ และผิวหนังเก่าลอกออกไป ผิวหนังใหม่ที่สดใสปรากฏขึ้น และที่สำคัญคือในปากของศพเต็มไปด้วยเลือดสดๆ ราวกับว่าเขาเพิ่งดูดเลือดใครบางคนไป สำหรับชาวบ้านสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณที่ไม่ผิดเพี้ยนของวามปี หรือแวมไพร์ผีดิบดูดเลือด ไม่ว่าจะเป็นร่างที่ไม่เน่าเปื่อย การที่เล็บและผมยังคงงอกหลังความตาย และที่สำคัญที่สุดคือเลือดสดในปาก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์อันน่ากลัวของการล่าเหยื่อในยามค่ำคืนเมื่อเร็วๆนี้ และเมื่อหลักฐานอยู่ต่อหน้าต่อตาพวกเขา ข้อข้องใจของฟรอมเบลเกี่ยวกับความคิดของชาวบ้านก็มาลายหายไปสิ้น เขาเป็นคนของทางการก็จริง แต่เขาก็เป็นคนในยุคสมัยของเขาด้วย และสิ่งที่เขาเห็นตรงหน้าไม่อาจหาคำอธิบายได้จากความรู้ในยุคของเขา ฟรอมเบลอนุญาตให้ชาวบ้านดำเนินตามพิธีกรรมต่อต้านวามปีหรือแวมไพร์แบบดั้งเดิมได้ เพชฌฆาตประจำหมู่บ้านที่ถูกกำหนดไว้ใช้ไม้หอทอน ซึ่งตามประเพณีของเซอร์เบียเชื่อกันว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดในการต่อต้านผีดิบ ตอกลงไปที่หัวใจของเปตาบลาโกเยวิชด้วยการกระแทกเพียงครั้งเดียวอย่างรวดเร็วและน่ากลัว และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป ตามรายงานอย่างเป็นทางการของฟรอมบอลคือการยืนยันครั้งสุดท้ายที่น่าสยองขวัญ เมื่อไม้ตอกแทงทะลุศพ เลือดสดๆจำนวนมากไหลออกมาจากร่างกายและกระเด็นไปทั่วทุกที่ เป็นสภาพศพที่ชาวบ้านอ้างว่านี่คือข้อพิสูจน์ว่าศพของเปตาบลาโกเยวิชเพียงแค่หลับไหลในสภาพผีดิบ หลังจากตอกไม้ทะลุอกของศพแล้ว ร่างของเปตาบลาโกเยวิชก็ถูกนำไปเผา ซึ่งเป็นขั้นตอนที่จำเป็น เพื่อให้แน่ใจว่าผีดิบจะไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้อีก หลังพิธีกรรม ฟรอมบอลจัดทำรายงานของเขาทันที โดยเขียนเหตุการณ์อย่างละเอียดตรงตามที่เขาและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆได้พบเห็น เอกสารลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เอกสารนั้นถูกส่งขึ้นไปตามสายบังคับบัญชาไปยังกองบัญชาการสูงสุดของจักรวรรดิออสเตรียในกรุงเวียนนา และนี่คือจุดที่คดีของเปตาบลาโกเยวิชเปลี่ยนจากเรื่องเล่าสยองขวัญในท้องถิ่นไปสู่ความตื่นตระหนกระดับนานาชาติ รายงานชิ้นพิเศษนี้ได้รับการบันทึกไว้อย่างชัดเจนโดยเจ้าหน้าที่ของจักรวรรดิและมันเป็นหนึ่งในหลักฐานชิ้นแรกๆที่ได้รับการบันทึกไว้เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องแวมไพร์ในยุโรปตะวันออก เอกสารถูกตีพิมพ์ลงวินเนียริเชสดิอาริองหนึ่งในหนังสือพิมพ์เก่าแก่ที่สุดในโลก ซึ่งถือเป็นราชกิจจานุเบกษาของราชสำนักจักรวรรดิออสเตรียสำหรับประกาศต่างๆที่กฎหมายกำหนด มันถูกแปลและพิมพ์ซ้ำ เผยแพร่อย่างรวดเร็วไปทั่วจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ไปจนถึงฝรั่งเศสและอังกฤษ นี่ไม่ใช่ตำนานพื้นบ้านที่เล่าต่อๆกันรอบกองไฟอีกต่อไปแล้วแต่ศพของเปตาบลาโกเยวิชกลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศที่มีเอกสารทางการยืนยันถึงการมีอยู่จริงของแวมไพร์ และมันถูกโหมกระพือกลายเป็นข้อถกเถียงเรื่องแวมไพร์ครั้งใหญ่ในศตวรรษที่ สิบแปด จากเรื่องของวามปีหรือแวมไพร์อีกตนในปีถัดมา การตีพิมพ์คดีของเปตาบลาโกเยวิชกลายเป็นเรื่องระดับชาติก็จริงแต่แนวคิดเรื่องวามปีหรือแวมไพร์ก็ยังคงจำกัดอยู่ในโลกของชาวสลาฟและยุโรปตะวันออก แต่ในปีต่อมาเกิดเรื่องราวของอาโนปาฟเล่ขึ้นซ้ำรอยเดิม อาโนปาฟเล่เป็นทหารราบชาวเซิร์ฟอีกคนที่เชื่อกันว่าเขากลายเป็นแวมไพร์เมื่อทางการไปเป็นพยานในการขุดศพของเขาแล้วพบว่าศพของอาโนปาฟเล่ไม่เน่าเปื่อยและมีสภาพแบบเดียวกับศพของเปตาบลาโกเยวิชแต่สยดสยองยิ่งกว่าเมื่อชาวบ้านตอกไม้ลงบนร่างของอาโนปาฟเล่มีบันทึกว่าร่างตอบสนองต่อการตอกไม้นั้นด้วยเสียงกรีดร้องอันน่าสะพรึงกลัวราวกับว่าอาโนปาฟเล่ยังคงมีชีวิตอยู่ ทั้งเสียงครวญครางและเลือดสดๆที่หลั่งไหลบันทึกอยู่ในรายงานของทางการ และเรื่องราวของเปตาบลาโกเยวิชและอาโนปาฟเล่ผีดิบ วามปี หรือแวมไพร์ก็แพร่หลายไปยังยุโรปตะวันตกด้วยการรับรองอย่างเป็นทางการจากราชสำนักว่ามันคือเรื่องจริง ความตื่นตระหนกหวาดกลัวผีดิบแพร่ไปทั่วมีการขุดร่างผู้ตายมาทำลายมากมายจนถึงจุดสูงสุดจนกระทั่งจักรพรรดินีมาริอาเทริซาแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ทรงคิดว่าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ พระองค์ทรงมองว่าตำนานแวมไพร์เป็นเรื่องของความป่าเถื่อนแห่งความไม่รู้และทรงมุ่งหมายที่จะจัดการเรื่องนี้ขั้นเด็ดขาด ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า พระองค์ทรงส่งแพทย์ชาวดัชประจำพระองค์ฟีราดฟอนสวีเทนไปสืบสวนความจริง นายแพทย์ฟีราดฟอนสวีเทนเดินทางไปยังภูมิภาคโมราเวียเพื่อสืบสวนสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับแวมไพร์ นายแพทย์ฟีราดฟอนสวีเทนเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ เขาได้ตรวจสอบคำกล่าวอ้างและศึกษาจากรายงานของฟรอมเบลและสรุปว่าสัญญาณต่างๆที่ทำให้เรียกศพใดศพหนึ่งว่าแวมไพร์เช่นเลือดสด การไม่เน่าไม่เปื่อย การงอกของผมและเล็บ ล้วนแล้วเป็นปรากฏการณ์หลังความตายที่เป็นไปตามธรรมชาติ โดยมีสภาพแวดล้อมบางอย่างในหลุมศพทำให้เกิดกระบวนการหมักและการขาดออกซิเจนขึ้น เป็นผลให้เกิดการขัดขวางการย่อยสลายของร่างกาย แน่นอนว่าณเวลานั้นการขุดศพของเปตาบลาโกเยวิชก็ผ่านไปแล้วถึง สามสิบ ปี ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าไปมาก ในปีเดียวกันจักรพรรดินีมาริอาเทรีซาทรงออกพระราชกฤษฎีกาห้ามปฏิบัติการต่อต้านแวมไพร์ทั้งหมดกับศพไม่ว่าจะเป็นการตอกการตัดหัวการเผา องค์จักรพรรดินีทรงประกาศว่าความเชื่อในแวมไพร์เป็นเพียงผลจากความไม่รู้และความงมงาย แต่ถึงอย่างนั้นรายงานอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเปตาบลาโกเยวิชเลือดสดการตอกทะลุหัวใจก็ถูกผู้คนนับล้านอ่านมันไปแล้ว เรื่องราวครั้งนั้นได้เดินทางไปสู่ตะวันตกและกลายเป็นแม่แบบสากลของแวมไพร์ เมื่อนักเขียนและนักประพันธ์ในศตวรรษที่ สิบเก้า เริ่มมองหาแหล่งข้อมูลที่น่าขนลุกมาใช้เขียนนิยาย พวกเขาไม่ได้มองหาแค่นิทานพื้นบ้านที่คลุมเครือ แต่พวกเขามองหาเรื่องราวสยองขวัญที่ได้รับการบันทึกไว้อย่างดีและได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการ ซึ่งไม่มีอะไรที่ใช่มากไปกว่ารายงานแวมไพร์ในปี หนึ่งพันเจ็ด ร้อยยี่สิบห้า คดีของเปตาบลาโกเยวิชและอาโนปาฟเล่ที่กลายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์อันน่าสะพรึงกลัวว่าผีดิบมีอยู่จริง คดีเหล่านั้นกลายเป็นบรรพบุรุษทางประวัติศาสตร์โดยตรงของทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้จักในตำนานแวมไพร์สมัยใหม่ มันเป็นแรงบันดาลใจให้นักเขียนตั้งแต่เกอเท่ไปจนถึง Bram Stoker และตอนนี้ขอให้เราก้าวออกจากปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า และเข้าสู่ยุคปัจจุบัน สิ่งที่ชาวบ้านและฟรอมบอลเห็นจากศพของเปตาบลาโกเยวิชนั้นน่าตกใจจริงๆ แต่นิติวิทยาศาสตร์สมัยใหม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้ได้ ทำไมศพจึงดูสดใหม่ ในสภาพดินบางประเภทบวกกับสาเหตุการตายและอุณหภูมิของหลุมศพ การเน่าเปื่อยอาจล่าช้าหรือเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ขั้นตอนการเน่าเปื่อยในระยะแรกอาจทำให้ผิวหนังบวม ผิวหนังจึงดูสดเนื่องจากการก่อตัวของก๊าซ ส่วนคำถามว่า และทำไมผมถึงยาวขึ้นและเล็บงอกยาวออกมา คำตอบคือ นี่เป็นภาพลวงตาที่น่าสยดสยอง เมื่อผิวหนังรอบๆโคนเล็บและรูขุมขนของศพหดตัวลงเนื่องจากการขาดน้ำ เล็บและผมที่มีอยู่เดิมก็จะเผยออกมาให้เห็นจนดูเหมือนว่ามันยาวขึ้น แล้วเลือดสดๆในปากของศพล่ะ จะตอบว่ายังไง นี่น่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่น่ากลัวที่สุด แต่อธิบายได้ในเชิงวิทยาศาสตร์มากที่สุด เมื่ออวัยวะภายในสลายตัว ของเหลวข้นสีเข้มในร่างกาย ซึ่งมักเข้าใจผิดว่าเป็นเลือด สามารถไหลย้อนขึ้นมาในลำคอและปาก เมื่อมันถูกผลักดันด้วยก๊าซที่สะสมอยู่ในช่องท้อง พอศพถูกเคลื่อนย้ายหรือถูกกระแทก ของเหลวนี้จึงถูกขับออกมาจากปาก แต่สำหรับผู้คนในหมู่บ้านและเจ้าหน้าที่ฟรอมบอลซึ่งมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์จำกัดอยู่ในยุคนั้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่กระบวนการทางธรรมชาติ พวกมันคือลายเซ็นอันน่าสะพรึงกลัวที่ปฏิเสธไม่ได้ของผีดิบ ผีดิบคือคำอธิบายที่มีเหตุผลสำหรับความสยองขวัญที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา เปตาบลาโกเยวิช ชาวนาจากหมู่บ้านคิซิโววาอาจจะไม่ใช่แวมไพร์แต่บันทึกจุดจบอันน่าสยดสยองของเขาได้ทำให้แวมไพร์กลายเป็นเรื่องจริงบนโลกใบนี้ และเรื่องราวนั้นก็ยังคงเดินทางผ่านกาลเวลาอยู่กับพวกเราจนถึงปัจจุบัน และยังคงทำให้เราขนลุกและหนาวสั่นทุกครั้งที่เห็นเงาทอดยาวในแสงสลัวและได้ยินเสียงแปลกประหลาดในยามค่ำคืน เรื่องราวของเปตาบลาโกเยวิช แวมไพร์ตนแรกที่มีบันทึกอย่างเป็นทางการ จบลงแล้วค่ะ ส่วน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ